สวัสดีครับ มื้อนี้ได้ของดีมา แม่ค้าฝากมาให้ โอ้ เครื่องบิน แม่ค้าเพิ่นฝากไอ้ของดีมาให้ นี่ ไส้ปลานิลกับตับมัน ฝากมาให้มื้อเช้านี่ เดี๋ยวผมก็เลยสิมาเฮ็ดเอาะกิน ขมอำลำจักหน่อยหนึ่ง นี่ละ ผมล้างนี่หลายน้ำแล้ว บีมันเอาออกเบิดแล้วนี่ บีเอาออก แต่ว่าก็สิมีขมอยู่ดอกหน่อยหนึ่ง ผมสิมาล้างออกจั่งซี้ละ ล้างออกจั่งซี้ ล้างเอามันมันออก เพราะว่ามันมันหลายโพด นี่ เดี๋ยวจะใส่ติดอยู่ขาวๆ แบบนี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเอาทิ่ม แล้วก็สิล้างอีกน้ำหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนผมอ่อมเลยครับ เอ้ย สวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้สิมาอูไส้ปลา หรือว่าเอาะก็ได้ เป็นไส้ปลานิลนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้ง เอาไปปั่น แล้วก็เอามาคั่วแบบนี้แหละ คั่วให้มีกลิ่นหอมนิดนึงก่อนครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เติมน้ำซุปนิดนึงครับ บ่ต้องใส่หลาย ใส่นิดเดียว เราต้องคั่วให้เครื่องนี่มันสุกก่อนนะครับ เพราะว่าไส้กับไอ้ตับมันน่ะ มันสุกง่าย เดี๋ยวมันสิเปื่อย เปื่อยถิ่มเบิด ผงชูรสช้อนหนึ่งครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปช้อนหัวโตหนึ่ง เอากระทะนี่ก็ทอดหมูกรอบอยู่ เอาหมูกรอบขึ้นเก็บก่อน เอาเฮ็ดหมูกรอบไปนำนี่ล่ะ มันได้หลายๆ อย่างโลดเฮ็ดเวียกนี่ เอาวางหมูกรอบก่อน กะว่าให้บักพริกสุกก่อน นี่ครับ ไส้ปลากับตับปลา ลงเลย ผักชีลาวกับผักอีตู่ครับ ลงเลย นี่ละ อู หรือว่าเอาะ เอิ้นได้สองอย่าง เอาปล่อยมันเดือดนิดนึง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ ขมอำลำแซ่บอยู่ กินกับข้าวเหนียว สุกแล้วเติมรสดีไปครึ่งช้อนชาครับ ไอ้น้ำปลาครึ่งช้อน เรียบร้อยครับ มากินกันเลยบัดนี้ นี่ละ เฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เอาะไส้ปลาหรืออูไส้ปลา ฉบับของเสือโหย เชิญมาชิมด้วยกันครับ